สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ อาจารย์เบนค่ะ เบญจมาภรณ์ จันทรนะคะ จะมาแนะนำนะคะ วิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อย่างไรให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย Google Classroom ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันตลอดระยะเวลา ห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ จะอัดแน่นไปด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์กับอาจารย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทำอย่างไรนะคะ การจัดการเรียนการสอนทางด้านเนื้อหา เราจะจัดการอย่างไร และประเด็นสำคัญค่ะ อาจารย์เป็นแล้ว แล้วถ้านักศึกษาจะเข้าชั้นเรียน เราจะมีการจัดการเรียนการสอนร่วมกับนักศึกษาอย่างไร และที่ประเด็นสำคัญที่สุดค่ะ ช่วงท้ายเบนก็จะมาแนะนำอาจารย์ค่ะ ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มาอำนวยความสะดวก ให้การจัดการเรียนการสอนของออนไลน์ของเราเนี่ยน่าสนใจและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นตลอดระยะเวลา ห้า ชั่วโมงที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยรับรองเลยค่ะ ว่ามีอะไรมีเทคนิคต่างๆ มาให้อาจารย์ได้เรียนรู้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง จะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า หน่วยการเรียนด้วยกันค่ะ โดยหน่วยการเรียนแรกค่ะ เราจะมาบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยเจ้าตัว Google Classroom ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการเรียนรู้วิธีการจัดการชั้นเรียนค่ะ ว่าเจ้า Google Classroom เนี่ยมีวิธีการจัดการชั้นเรียนอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอาจารย์นะคะ เพิ่มนักศึกษา หรือว่าจะลบ หรือว่าจะเพิ่มในรายวิชาต่างๆ ชั้นเรียนต่างๆ สามารถเรียนรู้ได้จากหัวข้อนี้ค่ะ และหัวข้อที่สามค่ะ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับทางด้านเนื้อหาของเจ้าตัว Google Classroom ไม่ว่าจะเป็นแผ่นใบงานนะคะ แบบทดสอบต่างๆ ว่าท่านอาจารย์สามารถที่จะสร้างด้วยเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยได้อย่างไรนะคะ และหน่วยที่สี่ค่ะ นอกจากที่อาจารย์เนี่ยสามารถบริหารจัดการได้แล้ว ยังสามารถที่จะให้นักศึกษาค่ะ หรือว่าผู้เรียนของเรา นักเรียนของเราค่ะ สามารถใช้งานได้ว่านักศึกษาของเราจะเข้าใช้งานเจ้าตัว Google Classroom ได้อย่างไร หลังจากที่อาจารย์ได้ทำการจัดชั้นเรียนและจัดเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายค่ะ หน่วยการเรียนที่ห้าของเราเนี่ยจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัว Google App ต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้น ห้า หน่วยการเรียนนี้ค่ะ เราจะใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมทั้งหมด ห้า ชั่วโมงด้วยกัน หวังว่าความรู้ที่มีในครั้งนี้นะคะ จะเพิ่มเติมทำให้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของท่านอาจารย์เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้าตัว Google App นะคะ for Education เนี่ยคืออะไร ในหน่วยการเรียนนี้นะคะ เราจะมาอธิบายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันค่ะ โดยหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะมาอธิบายว่าเครื่องมือบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้าง และเราจะใช้อย่างไรนะคะ และหัวข้อที่สองค่ะ ก็คือเจ้าตัว Google App for Education คืออะไร เราก็จะมาอธิบายขยายความในหัวข้อนี้นะคะ และก็ฟังก์ชันที่สำคัญของเจ้าตัว Google Classroom ด้วยนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง และมีหลักการการทำงานของเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยเขามีหลักการทำงานอย่างไรนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะหน่วยการเรียนที่หนึ่งสำหรับตัว Google App for Education คืออะไร เราก็จะมาเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องมือบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะท่านอาจารย์ตามรูปภาพเลยเนี่ยเราจะแบ่งนะคะพื้นที่ออกเป็นทั้งหมดสองฝั่งด้วยกัน โดยฝั่งทางด้านขวามือเนี่ย เบนทำเป็นสีเทาๆเอาไว้ แปลว่าในหลักสูตรนี้ในการอบรมครั้งนี้ เราไม่ได้มุ่งเน้นนะคะในเรื่องของตัวเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร แต่จะอธิบายเป็นภาพรวมขยายความให้อาจารย์เนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเครื่องมือที่ใช้บริหารในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองกลุ่ม โดยกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับทางด้านการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์นะคะกับนักเรียนนะคะหรือว่านักศึกษา จะเป็นการประชุมก็ดี หรือว่าการสอนแบบถ่ายทอดสดก็ดี มันก็จะมีเครื่องมือต่างๆค่ะที่เข้ามาช่วยในการ stream นะคะไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะคะ หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอส Teams Facebook นะคะหรือว่า ไลน์ พวกแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ที่ท่านอาจารย์สามารถที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน แบบไลฟ์สดได้เลยนะคะ แต่สำหรับทางด้านฝั่งซ้ายมือค่ะจะเป็นเครื่องมือในการบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นห้องเรียนค่ะ ที่อาจารย์จะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ไม่ว่านักศึกษาจะอยู่ที่ไหนจะเข้ามาเวลาไหน สามารถที่จะเรียนได้ตลอดเวลานะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์แบบ self learning คือนักศึกษาหรือว่าทางท่านอาจารย์สามารถที่จะเข้ามาใช้เพื่อเรียน เรียนรู้ด้วยตนเองได้นะคะ ดังนั้นเครื่องมือในการบริหารการจัดการเรียนการสอนเนี่ย ก็เลยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองฝั่ง เพื่อให้ท่านอาจารย์ได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับการอบรมหลักสูตรนี้ค่ะ จะเป็นการเน้นในเรื่องของการใช้เครื่องมือในการบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ หรือเจ้าตัว Google Classroom นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาก่อนที่เราจะรู้จักตัว Google Classroom ค่ะ เราต้องมารู้จักตัว Google App for Education เสียก่อนนะคะ ว่าเจ้าตัว Google App for Education เนี่ยคืออะไร ตามปกติแล้วค่ะทั่วๆไปแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์นะคะจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า Google เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ มาให้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจหรือว่าทางด้านส่วนบุคคล เราสามารถที่จะใช้บริการของเจ้าตัว Google App ได้ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือ Google ก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับการศึกษา มาแล้วนะคะ ให้ท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็นักศึกษานักเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันสำหรับการจัดการเรียนการสอนได้เลย ซึ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือเป็นลักษณะรูปแบบที่ ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ให้บริการฟรีด้วยนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น มีแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมมาให้ท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็นักศึกษาใช้ได้อย่างเรื่อยๆเลย แต่ตัวอย่างเครื่องมือนะคะที่นิยมใช้กันมากๆเลย ซึ่งท่านอาจารย์ก็จะรู้จักดีเลยก็คือบริการของอีเมลนั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่า Gmail นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวงานเอกสารที่เป็นตัว Document นะคะ เป็นปฏิทิน Calendar ที่เราสามารถที่จะทำการ แจ้งเตือนนะคะ นัดสำคัญสำคัญนัดหมายสำคัญสำคัญได้ว่าเราจะมีนัดหมายเวลาอะไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเครื่องมือง่ายๆนะคะ ที่สามารถเข้ามาใช้ในสำหรับในการจัดการเรียนการสอนได้ แต่ตอนนี้ค่ะ ท่านอาจารย์ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่านอกจากนี้นะคะ เราจะใช้อีเมลแล้วเนี่ย เราจะต้องมีในส่วนของตัว Google App เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นที่เราจะพูดเน้นย้ำในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัว Google Classroom ซึ่งตัว Google Classroom เนี่ยค่ะ จะใช้เป็นลักษณะของคลังหนังสือห้องเรียนนะคะ เสมือนจริงที่ออนไลน์เอาไว้นักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ก็ดี นักศึกษาก็ดี สามารถเข้าไปใช้ได้ตลอดเวลา อย่างรูปภาพอันนี้ค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ยกตัวอย่างมา ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Drive ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น Calendar Google Classroom ค่ะ แล้วก็ตัว Google Sites แล้วก็มีในส่วนของตัว Excel PowerPoint นะคะ ที่มีให้บริการฟรี แล้วก็ในในส่วนของตัว Google Google Form นะคะ ที่สามารถใช้ในการทำแบบทดสอบได้ด้วย ซึ่งเจ้าตัว Google App for Education ก็จะมีอื่นๆ เยอะแยะอีกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ภายในหลักสูตรนี้นะคะ สำหรับตัว Google App Education นะคะ คืออะไรก็เมื่อสักครู่นี้อธิบายไปแล้วนะคะ ท่านอาจารย์สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ว่าเจ้าตัว Google App for Education เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ถ้าท่านอาจารย์เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ Google Chrome ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงมุมทางด้านมุมขวาบนสุดเลย ท่านอาจารย์ก็จะเห็นว่าจะมีไอคอนทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่ สี่ไอคอนนะคะ ซึ่งไอคอนที่เราจะเห็นเป็นแหล่งรวบรวมแอปนะคะ ก็จะเป็นไอคอนที่เป็นจุดนะคะ จุดกลมๆนะคะ สามแถว สาม คอลัมน์นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวบรวมค่ะ พอเราคลิกไปแล้วเนี่ย ก็จะมีแอปต่างๆของ Google ที่คอยให้บริการกับท่านอาจารย์อยู่ ก็สามารถที่จะเลื่อนตรง scroll bar ด้านข้างนะคะ ที่เป็นแถบสีเทาๆ ก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่ามีแอปพลิเคชันอะไรที่สามารถใช้ได้บ้างนะคะ พอคราวนี้ค่ะ ฟังก์ชันสำคัญสำคัญของเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยมีอะไรบ้าง ทำไมเราถึง เลือกวิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วย Google Classroom นะคะ เพราะเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยค่ะ เขามีฟังก์ชันการใช้งานที่สำคัญสำคัญค่ะ อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ฟังก์ชันด้วยกัน ซึ่งท่านอาจารย์สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะคะ ได้ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ เหมาะสมนะคะ ที่ช่วยในการตั้งค่า การตั้งค่าจะง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนนะคะ ซึ่งนักนักศึกษาแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ดีนะคะ สามารถที่จะจัดห้องเรียน เป็นรายห้องคล้ายๆกับห้องเรียนจริงๆ เสมือนจริงได้เลย แบ่งเป็นห้อง A ห้อง B ห้อง C แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มนักศึกษาเข้าเป็นรายห้องได้ แล้วก็สามารถตั้งรหัสค่ะ รหัสผ่านได้ ดังนั้นนักศึกษาห้อง A ไม่สามารถเข้าห้อง B ได้ ท่านอาจารย์สามารถที่จะทำการตั้งรหัสแล้วก็แชร์ให้กับนักศึกษาเพื่อเข้าชั้นเรียนได้ผ่านทางอีเมลค่ะ และหัวข้อถัดมาค่ะคือประหยัดเวลาค่ะ เพราะว่าท่านอาจารย์สามารถที่จะตรวจข้อมูลในการเรียนผ่าน Google Classroom เนี่ยได้ตลอดเวลาที่เบนได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าท่านทั้งท่านอาจารย์นะคะ หรือว่าทางนักศึกษา ก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้เนี่ยได้ตลอดเวลา ในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะฟังก์ชันที่สำคัญอันที่สามเลยก็คือช่วยในการจัดระเบียบ จัดจัดระเบียบอย่างไรก็คือท่านอาจารย์สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive จัดงานเป็นหมวดหมู่ เป็นรายห้อง เป็นรายหน่วยการเรียนรู้ได้เลยนะคะ สามารถจัดเป็นโฟลเดอร์เก็บไว้ใน Google Drive ได้ออนไลน์ได้ตลอดเวลานะคะ และสุดท้ายค่ะเพิ่มให้การสื่อสารนะคะดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ประกาศการสั่งงานหรือว่าการพูดคุยผ่านวิดีโอคอลค่ะ สามารถทำได้ผ่านชั้นเรียนห้องนั้นๆได้เลย ก็คือใช้ Google Meet นะคะ ในการใช้ในการวิดีโอคอลได้เลย ซึ่งสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น stream ชั้นเรียนกันได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ แล้วก็รองรับการใช้งานได้หลายๆ device เลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ และประเด็นสำคัญคือบริการฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ดังนั้นก็จะเป็นการประหยัดนะคะ งบประมาณของทางสถานศึกษาด้วย แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนักศึกษาด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ เราจะมาดูหลักการทำงานของเจ้าตัว Google Classroom ค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทำงานของเจ้าตัว Google Classroom นะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ ท่านผู้สอนนะคะ อาจารย์ผู้สอนจะต้องสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ ว่าท่านอาจารย์รับผิดชอบห้องเรียน ออนไลน์เนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นเรียนก็ได้นะคะ แบ่งเป็นรายวิชาก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านอาจารย์นะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านอาจารย์สามารถที่จะเพิ่มรายชื่อนักศึกษาค่ะจากบัญชี Google เข้ามาอยู่ในห้องเรียนนั้นๆได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะท่านอาจารย์เอาตัวรหัสนะคะที่ทำการตั้งเนี่ยส่งผ่านไปให้นักศึกษากรอกเพื่อเข้าชั้นเรียนได้เลยนะคะ ท่านอาจารย์ตั้งโจทย์ตั้งการบ้านแนบไฟล์นะคะกำหนดค่ากำหนดวันเวลาในการส่งแบบทดสอบได้เลย และส่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปให้ผู้เรียน ผู้เรียนก็สามารถที่จะรับรหัสตัวนี้ค่ะ เข้าไปในชั้นเรียนได้อ่าฮะเข้าไปในชั้นเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาก็สามารถที่จะทำการปรับปรุงแก้ไขงานนะคะ ศึกษางาน ดาวน์โหลดงานมา แล้วทำการปรับปรุงแก้ไข อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะส่งงานตรงนี้เนี่ยให้กับท่านอาจารย์นะคะ แล้วท่านอาจารย์นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ของนักศึกษาตรงนี้เนี่ยมาทำการตรวจการบ้านนะคะ ตรวจใบงาน ให้คะแนนนักศึกษา หรือว่าให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการทำใบงานได้ด้วย สามารถที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ส่งกลับไปให้กับทางนักศึกษานักเรียนนะคะ หรือว่าผู้เรียนทำการตรวจสอบข้อมูลและทำการปรับปรุงแก้ไขอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักการทำงานของเจ้าตัว Google Classroom ค่ะ ให้ท่านอาจารย์ได้ทราบนะคะ เป็นภาพรวมนะคะว่าเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไร ค่ะ ดังนั้นหัวข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะมาสรุปประเด็นกันง่ายๆเลยว่าเครื่องมือการบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของหลักสูตรนี้ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัว Google Classroom นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ Google ที่จะมาใช้ในการบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กันค่ะ Google App for Education คืออะไร ท่านอาจารย์ก็ทราบกันแล้วนะคะ ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลย ท่านอาจารย์สามารถที่จะเลือกใช้แอปต่างๆตัวนี้ค่ะ เข้ามา รวมนะคะ อยู่ใน Google ในตัว Google Classroom ได้เลยนะคะ เลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของท่านอาจารย์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวฟัง ฟังก์ชันงานที่สำคัญสำคัญของ Google Classroom นะคะ ว่าฟังก์ชันที่สำคัญของ Google Classroom เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หัวข้อหลักๆเลยนะคะ ท่านอาจารย์ก็ทราบกันไปแล้ว และก็สุดท้ายค่ะ เมื่อสักครู่นี้เพิ่งอธิบายจบไปนะคะ ว่าหลักการทำงานของเจ้าตัว Google Classroom เนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไร ดังนั้นก็จะมีง่ายๆเลยนะคะ คือท่านอาจารย์สร้างห้องเรียน จัดการทางด้านเนื้อหา จัดการทางด้านชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว ทำการสร้างรหัสแล้วก็ส่ง ผ่านรหัสนี้ไปทางอีเมลให้กับนักศึกษานะคะ นักศึกษาเปิดอีเมลทราบแล้วว่ารหัสนี้คืออะไร ก็สามารถที่จะเข้าชั้นเรียนนั้นได้นะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ แล้วก็สามารถที่จะทำดาวน์โหลดแบบทดสอบทำแบบฝึกหัดนะคะ ออนไลน์ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ นักศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะส่งการบ้านให้กับท่านให้ให้กับทางท่านอาจารย์ และท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะให้ข้อติชมข้อเสนอแนะให้คะแนนผ่านออนไลน์ แล้วก็ส่งกลับไปให้นักศึกษาได้ปรับปรุงแก้ไขแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น หน่วยการเรียนที่ หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านการจัดการชั้นเรียนนะคะ ด้วย Google Classroom ค่ะสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ว่าไอ้ขั้นตอนการสร้างชั้นเรียนเนี่ย มีขั้นตอนอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของตัว Google Classroom เนี่ยเขามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราจะได้เรียนรู้เมนูต่างๆ จากหัวข้อนี้กันนะคะ นอกจากนี้แล้วท่านอาจารย์สามารถที่จะทำการตกแต่งชั้นเรียนค่ะ ให้มีสีสันให้มีรูปแบบที่สวยงามมากยิ่งขึ้น และประเด็นสำคัญคือสร้างเอกลักษณ์ให้กับทางชั้นเรียนนะคะ เวลานักศึกษาเข้ามาในชั้นเรียนเนี้ยจะได้ทราบว่าอ๋อ อันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะ เป็นวิชาภาษาไทยนะะก็สามารถที่จะได้สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วท่านอาจารย์สามารถที่จะทำการ เก็บนะคะชั้นเรียนนี้เป็นเป็นคลังนะคะเป็นตัวสำรองได้ หรือเก็บได้ก็สามารถที่จะลบได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเบนจะมาทำการสอนว่าเก็บและลบอย่างไร และมีการเชิญอาจารย์เข้าร่วมชั้นเรียนได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่ามีชั้นเรียนเนี่ยวันนี้จะมีการเชิญ guest speaker มีอาจารย์พิเศษ หรือมีแขกรับเชิญ มีอาจารย์ ที่เป็นวิทยากรเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะเชิญเข้ามาไลฟ์สดนะคะ หรือว่ามา stream ร่วมชั้นเรียนกับนักศึกษา การนำเข้านักศึกษาหรือว่าการนำนักศึกษาออกนะคะ ทั้งทั้งอาจารย์และก็นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้จากหน่วยการเรียนที่สองนี้ค่ะ